วันนี้ยายเพ็ญก็เอาดอกไม้มาฝากอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้กับผู้หญิงเป็นของคู่กันค่ะ นี่ก็เป็นหน้าบ้าน ที่ยายเพ็ญอยู่ค่ะ แต่ไม่ใช่ของยายเพ็ญนะคะ เป็นของทางอำเภอเขาปลูกเอาไว้ค่ะ ทางตำบลปลูกเอาไว้ เห็นมันงามดี ผ่านมาก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆ ส่งใจไปกับดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ แปลงใหญ่นะคะ เป็นดอกไม้แนวเดียวกัน สีม่วงค่ะ ยายเพ็ญจะชอบสีม่วงมากๆค่ะ สีม่วงคือสัญลักษณ์ตาที่สามพลังงาน อยู่ที่ตาที่สามค่ะ อยู่ที่ จุดหน้าผากค่ะ ดอกไม้สีม่วง ชอบมากเลยค่ะ ถ้าใครเห็นสีม่วงข้างในตาดวงตาตัวเอง นั่นก็คือ สีแห่งพลัง ตาทิพย์อะค่ะ ตาที่สามค่ะเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ แปลงใหญ่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญค่ะ ขอบคุณค่ะ